แสงสีภูมิครับแล้วก็มีศาลพ่อขานนะครับแล้วก็มีหัวเหล็กสะพานแม่ทับทิมแล้วก็สะพานนวรัตน์ครับ กิจกรรมสามผาประทีป
และท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ร่วมรับฟังการแถลงข่าวประเพณีเดือน
เจ้าซินดี้อเล็กซานดราเฮงกีนะคะเช้านี้กับอากาศที่สดใสนะคะ วันนี้ซินดี้ไม่ได้มาคนเดียว หรือหน้ากากผ้ารวมทั้งปฏิบัติตามข้อกำหนดในการควบคุมโรคตลอดการร่วมกิจกรรมค่ะ และสุดท้าย
ของการท่องเที่ยวแบบ New Normal ค่ะ วันนี้เราจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ร่วม
นะครับ เทศบาลนครเชียงใหม่ที่เป็นเจ้าภาพในการจัดงานในครั้งนี้ครับกราบขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
นะครับมาโดยตลอด ฉะนั้น ในพื้นฐานการรู้จักพื้นที่รู้จักคนนะครับ
จากที่เราได้ ข่าวสารอะไร มากมายเกี่ยวกับเชียงใหม่ ในสถานการณ์ มากยิ่งขึ้น วันนี้นะครับ ผมคิดว่าถ้าเราตรวจมากไม่มีผู้ป่วยผู้
แสงสิงห์ประทีปเบิกฟ้าก็จะเป็นงานที่เทศบาลนครเชียงใหม่จัดทั้งหมด ห้า ประตู
มีความสุขก็ไม่ได้